สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมาเที่ยวมารู้จักมาสัมผัสกับความสบายๆนะครับในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนี่เองนะครับท่านผู้ชมครับภายในอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับก็จะมี ทั้งน้ำตกที่สวยงามธรรมชาติที่เต็มสมบูรณ์ 100% นะครับภายในอุทยานมีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับตอนนี้ด้านหลังพี่ชลีนะครับก็คือน้ำตกคลองลานที่สวยงามที่พี่ชลีเล่าให้ฟังนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับซึ่งความเป็นมาต่างๆภายในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับก็คงจะต้อง รบกวนเรียนถามเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับแล้วก็ที่ยืนข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือพี่เมฆสุวรรณนะครับพี่เมฆสุวรรณก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับภายในบริเวณของอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานแห่งนี้พี่เมฆสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสัดีครับ
บ ผมเรียนถามพี่ก่อนนะครับแรกเริ่มเดิมทีของภายในบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนี่มันเป็นมายังไงฮะ
ความเดิมเป็น ไอ้ ไอ้นั่นนะครับไอ้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์
อ๋อมันก็ตั้งแต่สมัยปี 2521 24 25 26 อะไรพวกนี้สิ
ครับผม
แถวนี้เป็นที่ตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์หรือไง
มันเป็น
เขตอิทธิพล
เขตอิทธิพลครับ
อ๋อก็มีคอมมิวนิสต์เดินกันเพ่นพ่านไปหมด
ครับครับ
อ๋อ
ครับมันมีเนื้อในเขตอุทยานมีเนื้อที่187,500ไร่ครับ
โหเยอะนะ
เยอะครับ
แล้วผมสังเกตดูนะครับในบริเวณนี้ป่ามันจะเป็นป่าทึบไปหมดเลยแถวนี้
ครับครับ
นะครับเป็นป่าดงดิบหรือไงแถวนี้
มันเป็นไม่ทึบไม่ใช่ดงดิบมันเป็นป่าโล่งนะครับ
ฮะ
ครับแต่
แล้ว พวกต้นไม้อะไรพวกนี้ต้นไม้สำคัญสำคัญมันมีอะไรมั้งฮะ ยกตัวอย่างมาสักสองชนิดไม้สกไม้สักอะไรพวกนี้มีไหม้
มัน ไม ไม้สักไม้ มะค่าไม้ประดู่
เหรอ
ครับผม
นี่ไม้เศรษฐกิจเมืองไทยเลยนะเนี่ย
ครับมีครับ
โอ้มีเยอะไหมฮะแถวนี้
เยอะครับ
ไม้พยุงตอนนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยมันมีไหม
ไม้พยุง ไม้พยุง ทางด้านบนนี่เขาจะมีปลูกอยู่
อ๋อเป็นปลูกไว้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพิ่งปลูกว่างั้นเถอะ
เพิ่งปลูกได้ไม่กี่ปีนะ
ผมยังไม่รู้จักเลยนะไม้พยุงเป็นยังไงไม่รู้หน้าตาของมันเป็นยังไงช่างกับไม้มัน
ครับ
ภายในอุทยานนะครับ 187,500 ไร่ใช่ไหมครับ
ครับ
ระยะทางเดินทางที่เมื่อสักครู่นี้ผมเข้ามาจากผ่านจากด่าน
เข้ามาจาก ด่านประมาณ1 โล
1 กิโลจนถึงตรงนี้
ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยสมมุติว่านักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเที่ยวภายในบริเวณอุทยานเนี่ยฮะ ถ้าเขา มีวัตถุประสงค์หรือเขาตั้งใจมาที่จะมาพักผ่อนมานอนค้างเนี่ยเรามีสถานที่ให้เขานอนค้างไหม
มีบ้านพักอยู่ครับเพราะว่าถ้าวันจันทร์ถึงวัน พฤหัส เราจะมีส่วนลด
อ๋อหมายถึงเราทางอุทยานก็สร้างบ้านเป็นลักษณะบ้านเป็นรีสอร์ทบ้านพัก
สร้างบ้านเป็นครับครับครับผม
เหรอฮะก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานอนได้
ครับ
นะครับ
เราจะเอา ขึ้นเน็ตไว้ครับว่าบ้านพักเราจองออนไลน์มาได้ครับ
อ๋อเหรอมีอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับ ครับผม
ถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวไม่อยากนอนบ้านอยากกางเต็นท์
บ้านพัก กางเต็นท์ก็มีได้ครับผม
มีที่ให้กางเต็นท์
ครับผมมีที่บริเวณให้กางเต็นท์
นะฮะ ห้องน้ำสะดวกชักโครก
ห้องน้ำ
แต่ไม่มีน้ำอุ่น
ครับ
อุทยานทุกแห่งที่ผมไปน้ำเย็นเฉียบ
บ้านเป็นบ้านพักมีน้ำอุ่นครับผม
อ๋อมีน้ำอุ่น
ครับ
อุณหภูมิในหน้าหนาวเท่าที่พี่พอจำได้เนี่ยฮะเอาเป็นว่าต่ำที่สุดภายในบริเวณน้ำตกคลองลานเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 19 ถึง 20 องศานี่นะ
อ๋อก็ยังไม่หนักเท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่
นะ
ครับ
แต่ผมเคยมา3 ปีที่แล้ว
ครับ
เกือบตายนอนไม่ไหวอะพี่มันหนาวมาก
เย็นเย็น
ใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้ก็เย็นนะครับเริ่ม
ใช่ใช่
หนาว
มาว่ากันที่น้ำตกคลองลานเนี่ยมีความสูงอยู่เท่าไหร่
95 เมตรครับผม
จากพื้นจนถึงยอด
ครับผม
95 เมตร
ครับ
มีน้ำตลอดปีไหม
มีน้ำตลอดปีช่วงเมษาน้ำมันจะน้อยน้อยน้อยครับ
น้อยก็เป็นธรรมดา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
น้ำนี่มันไหลมาจากไหนอะพี่พอทราบไหม
มันเป็นแบบน้ำเหมือนน้ำซึมน้ำซับไหลมาบรรรวมกันนะครับ
อ๋อ
คือมันจบกันแล้วหน้าน้ำฝน น้ำก็จะไหลมาเยอะ
อ่าใช่ใช่
มันก็จะ มาเยอะมาก
ก็เอาละ
ช่วงเมษาคือว่าน้ำมันน้อยก็
มันน้อย
ครับ
ครับแต่ความสวยงามของน้ำตกเขาก็ยังเป็นแบบสวยงามเหมือนเดิมใช่ไหมฮะโอเค
ธรรมชาติเหมือนเดิมครับผม ธรรมชาติครับ
อย่างนั้นนะวันนี้รายการทีวีไทยไกด์ก็ขอขอบพระคุณพี่เมฆมากๆนะครับให้
ขอบคุณมากครับผม
รายละเอียดนะครับเป็นบางอย่างสำหรับน้ำตกคลองลานแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ได้สนทนากับ
ครับ ครับ
ท่านเจ้าหน้าที่ของอุทยานนี้นะครับก็ได้ทราบคร่าวๆเลยนะครับว่าภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานเนี่ยเขาก็จะมีทั้งบ้านพัก สามารถกางเต็นท์ได้
กางเต็นท์ บุคคลละ คือ
เต็นท์เป็นคนสองคนสามคนมีเต็นท์ให้ด้วย
เต็นท์ถ้านักท่องเที่ยวเอาเต็นท์มาเองนะครับ บุคคลละ30 บาทครับเก็บค่าธรรมเนียมค่าบริการครับผม
แค่นั้นเอง โอ้โหถูกมากฮะสบายมากครับท่านผู้ชมแล้วก็ห้องน้ำที่นี่ ใหญ่สะอาดนะครับแต่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับก็ทนหนาวเอานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสัมผัสตัวน้ำตกคลองลานกันจริงๆนะครับที่ว่าสูง90กว่าเมตรใช่ไหมฮะ
ครับผม
ว่าเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็ยืนอยู่หน้าของน้ำตกคลองลานตัวจริงแล้วนะครับซึ่งความสูงของน้ำตกแห่งนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ90 เมตรนะครับ วันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมาเที่ยวภายในบริเวณนี้นะครับแล้วก็เตือนท่านผู้ชมนิดนึงภายในน้ำตกคลองลานนะครับบริเวณโขดหินนะครับจะลื่นมากๆนะครับในจุดของพี่ชลีนะครับที่ยืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะมีละอองของน้ำตกเนี่ยโปรยปลายมาตลอดเวลานะครับยืนนานๆรับรองว่าเปียกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับภายในจังหวัดกำแพงเพชรว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับที่น่าสนใจที่น่าท่องเที่ยวในทริปนี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อเลยครับ